สวัสดีจ้า กลับมามอบตัวนะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกัน 2 รอบนะ ชดเชยเมื่อวานแล้วก็เกมหลักวันนี้นะครับลอสแอนเจลิสเลเกอร์เจอกับ Sacramento King นะครับ ก็ พูดเรื่องส่วนตัวก่อนแล้วกันก็ฉันยอมรับผิดนะครับ ทุกคำกล่าวหานะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเลเกอร์แข่งในบ้าน ไม่ได้ดูตารางแบบละเอียด รู้ว่าแข่งกับ Sacramento King back to back แต่ก็ลืมว่าแข่งในบ้าน ก็ทะลึ่งโพสที่เพจว่าแบบนี่คือโฉมหน้าทีมที่ยังไม่แพ้ใครในบ้าน แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาบอกว่า อ้าว เจิมอย่างนี้วันนี้ก็แตกสิครับ เราก็คิดว่าเฮ้ยเจิมอะไรวะ เราก็นึกว่าเราไปเยือนนะเพราะมันก็อยู่ย่านใกล้ๆกัน เอ้า แข่งในบ้านเลเกอร์ ก็เป็นไปตามสภาพ เปิดเกมมา ผิดพลาดกันเองเล่นเสีย turnover แล้วก็ Sacramento King ร้อนแรงตั้งแต่ quarter แรกเปิดเกมได้ดีมาก 3 แต้มยิงไม่หลุด dearonfox top form ป้องกันเลเกอร์ได้ทุกมิติ ขึ้นนำไปช่วงแรกเนี่ย ช่วงแรกนะนำ30-13 ไอเราก็ใจแป้วแล้วว่าหู วันนี้คิงนี่คือยิงโหดทุกคน แล้วก็ไล่เท่าไหร่ก็ไล่ไม่จนและเลเกอร์ผิดพลาดเยอะมาก quarter แรกจบที่สกอร์ 38-25 quarter ที่ 2 พยายามจะไล่ ไล่ได้แป๊บเดียวก็โดน run ไล่แป๊บเดียวก็โดน run ก็ยังตามห่างอยู่ แล้วก็เข้าสู่ quarter ที่ 3 quarter ที่ 3 เนี่ย เลเกอร์สมาธิหลุดเล่นกันไม่ดีเสียเองกระจุยกระจายส่วนคิงเนี่ยฉกฉวยโอกาสได้ตลอด พวกเขานำสูงสุดในเกมช่องว่างห่าง 26 คะแนน ไอ้ผมเนี่ยก็ยกธงขาวยอมแล้วแหละ 26 แต้ม ส่วน quarter ที่ 4 เนี่ยเลเกอร์ก็พยายามจะไล่มานะเลบรอนไล่ลีฟไล่ AD ไล่ ไล่ไปเสียไปไล่ไปเสียไปเสีย turnover นั่นอยู่นั่นแหละเสียทั้งเกม สุดท้ายแล้ว Sacramento King ชนะไปด้วยสกอร์ 125-110 นะครับ เป็นหนึ่งเกมที่น่าเสียดายมากๆ มาสถิติหลังเกมที่เห็นเด่นชัดนะครับ นั่นคือ turnover วันนี้เลเกอร์ turnover 23 ครั้ง เยอะเกินไป แล้วก็เกม rebound บอลเนี่ยสูสี assist Sacramento King ทำได้ดีกว่า Sacramento King assist อยู่ 31 ครั้งเลเกอร์ 25 ครั้ง Sacramento King เกมรับดีมาก steal ไป 20 ครั้ง field goal เนี่ยสูสีกัน แล้วก็เรื่องที่ต้องบ่นทุกเกม Second Chance หรือว่าดาบ 2 เนี่ย Sacramento King โกยไป 16 แต้มเลเกอร์ได้ 6 แต้ม เมื่อไหร่จะโฟกัสการ rebound บอลแบบบล็อกคนแล้วก็ไม่โดนซ้ำดาบ 2 อันนี้คือบ่นตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี่ก็นัดเท่าไหร่แล้ว นัด 11 12 แล้วก็ยังต้องบ่นอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดู 5 ประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่า ประเด็นแรกนะครับ วันนี้มาทางฉีกหน่อยทางฉีกเนี่ยก็คือทุกทีเนี่ย Man of the Match หรือผู้เล่นยอดเยี่ยมเนี่ยจะนึกถึงผู้เล่นเป็นหลักนะครับ แต่ว่าความรู้สึกส่วนตัวนะ ผมรู้สึกว่าโค้ชไมค์บาวเนี่ยสุดยอดมากๆ ในปีที่แล้วก็เข้ามาเปลี่ยนโมเมนตัมให้ Sacramento Kings เป็นทีมระดับ Playoff ต่อสู้กับ Golden State Warriors ได้สนุกมากๆใน Playoff ปีนี้เขาก็ยกระดับการเล่น จะเห็นได้ว่าคือจริงๆ คนจะโทษว่าเลเกอร์กากเลเกอร์กากแต่ผมไม่ได้คิดแบบนั้น100%น่ะผมคิดว่าเกมรับของ Sacramento King อ่ะมันสุดยอด เพราะว่า คือเราจะเห็นเลยว่าจุดที่เลเกอร์ทำแต้มอ่ะในแต่ละจุด ไม่ว่าจะเป็น anthonyDavis ที่เป็นตัวหัวหอกทะลุยแต้มเนี่ยเขาก็ดักได้เลบอนเขาก็ดักได้ออสตินลีฟเขาก็ดักได้ เราจึงรู้สึกว่าทาง Sacramento King เนี่ยแก้เกมมาดีมาก แล้วก็ คือเวลาที่เดวิดได้บอลเนี่ยตำแหน่งการยืนของแฮร์ริสันบาร์นจะหดมาปีกจะหดมา position ของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแบบจะคอยช่วยคอยซ้อนคอยแบบทำให้เลเกอร์เล่นยากและไอ้ลูกที่แบบสมมุติว่าลุมอยู่ฝั่งขวาแล้ว corner ซ้ายสุดจะมีคนว่างวันนี้เลเกอร์เนี่ยโดนขุดบ่อล่อปลาพยายามจะจ่ายบอลตัดให้คนที่ corner ไกลนั้นยิงอ่ะสุดท้ายโดน Sacramento King steal ตลอด ผมรู้สึกว่าเกมรับของ Sacramento King ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ คือ dearonfox อ่ะมันก็เก่งนะ แต่อยากให้คุณย้อนไป คือช่วงสัปดาห์นี้มีคนพูดถึงเรื่อง trade ไทริส ฮาลิเบอร์ตัน domantassabonic และ dearonfox นะ แต่ผมอยากจะบอกว่าตั้งแต่โค้ชไมค์บาวเข้ามาทำทีมอ่ะเขาปั้น dearonfox จนเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์อย่างแท้จริงอ่ะผมเนี่ย ตามดู Sacramento King เพราะมันอยู่เจอเลเกอร์บ่อยนะ ได้ดูบ่อย ผมรู้สึกว่า dearonfox คือการ์ดที่เป็น top five ในใจผมอ่ะผมคิดอย่างนั้นนะเขาคือน้องๆของเคอรี่อ่ะสำหรับผมนะผมเองคนเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นการบุกตะลุย1ต่อ1การยิงบางจังหวะชี้เป็นชี้ตายเขาก็ทำได้ดี2แต้มก็ไว้ใจได้ ผมรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาจากการปลุกปั้นของโค้ชไมค์บาวอย่างแท้จริง แล้วก็ผมสำหรับผมอะผมว่าคนที่ อีกคนหนึ่งที่ดูมีประโยชน์เนี่ยเวลาเล่นกับโค้ชไมค์บาวเนี่ยนั่นคือ domantassabonic ไม่ว่าซาโบนิกเนี่ย คุณลองไปเปิดดูสัก 5 นาทีก็พอ และไม่ต้องดูเกมเลย ดูไอ้ซาโบนิกเล่นเกมรุกอย่างเดียวเนี่ย เราจะรู้เลยว่าทุกการขยับของเขาเนี่ยมันดูมีความหมายขยับตรงนี้สกรีนให้ฟ็อกขยับตรงนี้ไปสกรีนปีกออกมายิง ขยับตรงนี้รับบอลเตรียมเล่น ขยับตรงนี้เตรียมซ้อนช่วย เรารู้สึกว่าไอ้การเล่นแบบนี้มันมาจากระบบแบบแผน แล้วก็เราชื่นชมโค้ชไมค์บาวนะที่วางรูปทรงให้มันสวยมากแล้วมันก็ดีมากๆนะครับ ส่วนประเด็นที่ 2 ประเด็นที่2เนี่ยถ้าต้องเลือก Man of the Match เป็นผู้เล่น ผมบอกเลยว่าผมเลือกไม่ถูก คนแรกเนี่ยก็คือ dearonfox นี่แหละ ผมก็ชมแหละว่าเล่นได้ดีมากๆ วันนี้มี 28 คะแนนนะครับ dearonfox 5 assist 5 rebound 4 steal field goal 45% 3 แต้ม 33%ก็ตอนนี้สำหรับผมอะเขาน่าจะเป็นสำหรับผมคนเดียวนะ ไม่ได้มาตรฐานนะ ผมว่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งใน point guard ระดับ top five ในใจผม คุมเกมดี จังหวะคุมเกมไม่รีบไม่ร้อน เลือก play เล่นได้ดี แล้วก็ 1-3 quarter ปวดกระบาลกับมันอยู่คนเดียว หรือเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นการ์ดคนอื่นน่ะตะลุยเข้ามาวางมุมสูงอ่ะยังไงก็ต้องโดนท่านผอผมตบคาแป้นแน่นอน แต่dearonfox เนี่ยมันเป็นคนที่ตะลุยเข้ามาวางเก่งมากเลยนะ มันมีวางหลบเดวิดแบบ 3-4 ลูก แล้วเราก็นั่งดูแล้วแบบเชี่ยมันวางไปได้ไงวะ มันวางมุมสูงงั้นได้ยังไง แล้วก็จังหวะที่มันข้ามเข้ามา 1-1 ไม่มีใครเอาเขาอยู่ วันนี้เขาเอาทอร์เรนซ์สปินไปจับนี่คือเหมือนกรวยอะเลี้ยงผ่านสบายๆ แล้วก็ทะลุมาหาท่านผอ แล้วก็เลือกเลยจะ floater จะ jump shoot จะโหนขึ้นไปวาง คือวันนี้ฟ็อกนี่เอาไม่อยู่จริงๆ ผมว่าตัวเปิดเกมของ Sacramento King ก็คือ dearonfox นี่แหละ เป็นของแสลง Lakers อะ Lakers ไม่มีตัวจับการ์ดแล้วฟ็อกเล่นได้ดีมากๆ แล้วก็ทุกอย่าง perfect หมด แล้วลูกยากๆ ลูก tough shot ลูกโดนประกบติดนะ มือชิดหน้านะ ยิงแทบไม่พลาดเลย3 quarter แรกมา quarter 4มาแป๊กหน่อยให้เลเกอร์ไล่ ไม่งั้นนี้หนักกว่านี้อีกนะ และอีกคนนึง domantassabonic เนี่ยมี 29 คะแนน 7 assist 16 rebound effective บวก 20 ทุกอย่าง perfect หมด แล้วก็วันนี้ป้องกันท่านผอได้ดี ปั่นป่วนเกมรุกได้ดี 3 แต้ม 2 คะแนน หาจังหวะหาเหลี่ยมทำคะแนนได้ดีมากๆ นี่คือคู่หูดูโอที่ปวดหัวสุดๆ แล้วก็เลือกไม่ถูกด้วยว่าใครเป็น Man of the Match ให้คุณเลือกแล้วกันว่าคุณชอบใครมากกว่ากันนะครับ ประเด็นที่ 3 ไม่ต้องโทษอะไรเลยเลเกอร์ โทษตัวเอง วันนี้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์ turnover 23 ครั้ง ถูกเปลี่ยนเป็นแต้ม 30 คะแนน แล้วก็ quarter ที่ 4 คิดว่าจะไล่ quarter ที่ 4 นี่แหละ ทรงกำลังสวยๆลีฟ turnover ทรงกำลังมา AD turnover ทรงกำลังไล่เลบอน turnover แค่ quarter ที่ 4 quarter ที่เหมือนจะมีหวังตีตื้นมา 9 แต้มแล้ว turnover ไปทั้งหมด 8 ครั้ง ก็ turnover 8 ครั้ง ทั้งเกม turnover 23 ครั้ง quarter ที่ 4 8 ครั้ง ไม่ต้องพูดเลยแล้ว ก็แพ้ก็แพ้ตรงนี้แหละ ไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปหาเหตุผลอะไรเลยอ่ะ คือช่วงเวลาบีบๆคุณ turnover อ่ะ ซึ่ง ถ้าจะพูดถึงรายละเอียดนิดนึงอ่ะก็คือผมรู้สึกว่าโค้ชไมค์บาวอ่ะเขาแก้เกมออสตินลีฟมาหมดทุกมิติแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าปีนี้จะเป็นปีที่ยากลำบากของออสตินลีฟออสตินลีฟคุณลองนึกดูนะเล่ามา10กว่าเกมเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย ปีที่แล้วออสตินลีฟเนี่ยหลอกกินฟาวเก่งมาก เกมเกมนึงเนี่ยออสตินลีฟจะได้ยิงลูกโทษเปล่าๆเนี่ยผมให้เลยนะ 3-4 ครั้ง 3-4 ครั้งก็ต้องมี 6 7 8 แต้ม ปีนี้แต้มตรงนั้นของออสตินลีฟเนี่ยตัดไป หลายต่อหลายทีมเริ่มรู้มาก แล้วก็วันนี้เขาเอาคีแกนเมอร์เล่มาจับ ซึ่งออสตินลีฟเนี่ยเจอคนตัวใหญ่แขนยาว โดน steal บอลรูปร่างเสียเปรียบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น แล้วก็ในการวางแผนของคิงที่ขุดบ่อล่อปลาไว้ก็ดีอีก ตรงเนี้ย turnover เลเกอร์เล่นไม่ละเอียดก็จริง แต่ก็ต้องชื่นชมว่าคิงเนี่ยแก้เกมมาได้ดีนะครับ ส่วนประเด็นที่ 4 ผมอยากพูดถึงคีแกนเมอร์เล่หน่อย คีแกนเมอร์เล่เนี่ยในข่าวช่วงต้นฤดูกาลนะ สื่อให้สัมภาษณ์ว่าคนที่จะมาเป็น star คนที่ 3 ของ Sacramento Kings เนี่ยจะต้องเป็นคีแกนเมอร์เล่เท่านั้น ผมก็มองว่าเด็กคนนี้มีหลายอย่างที่เห็นว่ามีแววที่จะเป็นไปได้นะ 1. เกมรับดี แขนขายาวป้องกันดี เกะกะดี รูปร่างสวยยังไปได้อีกไกลอายุยังน้อย เกมรับเนี่ยถือว่าใช้ได้ ส่วนเกมรุก 3 แต้มทีเด็ดได้ fast break ได้ก็ดูดีมีอนาคต และเกมนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าเขาเล่นได้ดีนะครับ ซึ่ง มันไม่ใช่คีแกนเมอร์เล่คนเดียวที่เล่นดี อีกคนนึงเนี่ยที่เป็นปัจจัยเปลี่ยนของเกมนี้เนี่ยนั่นคือเควินเฮอร์เทอร์ วันนี้เควินเฮอร์เทอร์เนี่ยมี 28 คะแนน ยิง 3 แต้มไป 6 ลูก field goal โดยรวมเนี่ย 62% 3 แต้ม 54%มี 7 assist ผมมองว่า วันนี้เลเกอร์เนี่ยไปโดน 3 แต้มทีเด็ดของเฮอร์เทอร์เนี่ยหลายลูก และหลายลูกเนี่ยเป็น big shot ยิงลูกเวอร์ ยิงที่ไม่น่าเชื่อว่าจะลงอะไรเงี้ยลงไป ก็ถือว่าถ้ามองเป็น 4 คนเป็น Big Four ของคิงเนี่ย Four King นะ Four King ของจริงเลยเนี่ยฟ็อกซาโบนิกคีแกนเมอร์เล่เฮอร์เทอร์ก็น่ากลัวใช้ได้ ขนาดนี้วันนี้ไอ้มาริกมังของเราเนี่ยยังฟอร์มไม่ดีอ่ะยังธรรมดายังเล่นได้ขนาดนี้ ก็ต้องยอมรับนะว่าคิงเนี่ยน่ากลัวสุดๆนะครับ ส่วนลอสแอนเจลิสเลเกอร์ เราไม่มีอะไรตำหนินะ มันเป็นเกม back to back สำหรับผมนะ มัน turnover เยอะ มันไม่ใช่มาจากการเราเล่นหยาบอย่างเดียว มันมาจากความยอดเยี่ยมของทีมตรงข้ามด้วย อันนี้ต้องชื่นชม แต่ว่า quarter แรกเนี่ยสมาธิหลุดจริง มันพังตั้งแต่ quarter หนึ่งผมมองว่าบางทีเนี่ยเลเกอร์แบบชอบประมาทแล้ว quarter หนึ่งเปิดตัวไม่ดีเนี่ยแล้วมาไล่เหนื่อย แล้วก็ turnover ไม่น่า turnover quarter แรกอ่ะมันเสียง่ายเกินไปอ่ะจริง ๆ เกม ถ้าตัดเรื่อง turnover ใน quarter แรกออกอะเกมมันสูสีมากเลยนะ แล้วก็ป้องกัน 3 แต้มดีๆหน่อยแบบ quarter ที่ 4 โฟกัสในเกมรับมีสมาธิไม่เสียเนี่ย ผมว่าเกมนี้มันเสมอกันแหละ แต่ว่ามันก็เป็นไปแล้วอ่ะก็ต้องยอมรับนะครับ สถิติ LeBronJames ทำ triple double ครั้งที่ 108 ของตัวเองนะครับ วันนี้เขาทำ 28 คะแนน 11 assist 10 rebound ซึ่งวันนี้เป็น triple double ครั้งแรกในฤดูกาลที่ 21 ด้วยทำให้ LeBronJames เนี่ยเป็นผู้เล่นอันดับที่ 5 ในประวัติศาสตร์ชาติ NBA ที่ทำ triple double มากที่สุด แซงเจสันคิดในวันนี้นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ย ที่ผมแคลงใจตอนนั่งดูสด ผมแอบรู้สึกว่า เฮ้ย ท่านผอ.เป็นอะไรวะ พอแบบความดีดการวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยของท่านผอ.เนี่ยน้อยลง แล้วก็เรารู้เลยว่าบางลูกเนี่ยมันเหมือนคนไม่100%น่ะผมดู quarter แรกผมรู้สึกอย่างนั้นนะ แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันล้าจากเมื่อวานเพราะว่ามันแข่ง 2 วันติดหรือมันเกิดอะไรกันแน่ อันนี้ก็เป็น question ใหญ่ๆนะ เราเลยไม่โทษว่าผอ.สู้ซาโบนิตไม่ได้ แต่เราดูตลอดเรารู้ว่าแบบพฤติกรรมในสนามมันเปลี่ยนไปเราจะรู้เลยว่าคนนี้แปลกๆไม่เหมือนเดิม การเดินที่ไม่เหมือนเดิม การกระโดดที่ไม่เหมือนเดิม สรุปแล้ว เดวิดเนี่ยเขามาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าตัวเขาเองเนี่ยเจ็บสะโพก เขาเนี่ยเจ็บสะโพกมาสักพักแล้ว แล้วเขาก็กำลังรักษาสะโพกอยู่ ซึ่งทุกวันที่ลงเล่นเนี่ยเขารักษาสะโพกไปแล้วก็ฝืนลงเล่น กัดฟันลงเล่นไป เขาก็ไม่ได้เอาเรื่องนี้มาอ้างหรอก แต่ว่าวันนี้มันเจ็บจริง ๆ ซึ่งเขาก็ใส่ทั้งหมดทั้งตัวที่เขามีให้มาหมดแล้ว มันก็ได้แค่ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะรักษาให้หายและจะออกไปเล่นให้ดีนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มา save เดวิดนะ แต่ว่าด้วยตาเนื้อเราเห็นว่าเขาไม่เหมือนเดิม แล้วเราก็เพิ่งมารู้บนสัมภาษณ์ตอนหลังว่าเฮ้ยเขาเจ็บสะโพกจริง ๆ ก็ไม่โทษท่านผอ.แต่วันนี้ท่านแย่จริง ๆ วันนี้ท่านมี 9 คะแนน 9 rebound นะ แล้ว turnover 5 ครั้งมี 4 บล็อกก็ตามสภาพ แล้วก็วันนี้ ออสตินลีฟช่วงนี้เหนื่อยหน่อยนะครับออสตินลีฟเหลือแค่ 9 คะแนนมี 11 rebound มี 8 assist ต้องหาอาวุธใหม่นะลีฟนะ ตอนนี้คือลีฟกลายเป็นบ่อน้ำมันในเรื่องเกมรับ การหลอกกินฟาวทำไม่ได้แล้ว แม้ว่า field goal หรือสถิติอื่นๆจะดี แต่วันนี้ turnover ที่ลีฟเห็นชัดก็คือ ลูกที่สกรีนเสร็จแล้วลีฟจะกระโดดจ่ายแอร์ให้เดวิดวันนี้โดน Sacramento Kings รู้ทัน พอสกรีนเสร็จเขาดักโดดรอเลยว่าลีฟมันต้องกระโดดจ่ายให้เดวิดแน่ เขาโดดตัดบอลลูกนี้ประมาณ 2 play ผมมองว่าใครที่เห็นเกมนี้จะเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยลีฟมันก็มีจุดอ่อนที่มันชอบเผลอกระโดดจ่าย เขาสกรีนเสร็จเขาจะมีจังหวะหนึ่งเขาดึงปุ๊บแล้วเขาชอบกระโดดจ่ายเพราะกระโดดจ่ายเนี่ยการจะแก้อะไรตรงนั้นเนี่ยมันแก้ไม่ได้แล้ว พอเขาโดดจ่ายแล้วเราก็เหมือนไปดักรออยู่แล้ว NBA มันก็ปีศาจทั้งนั้นน่ะเขาก็ตัดบอลแล้วก็fast break ผมมองว่าลีฟเนี่ย จะต่างจากดีโลดีโลเนี่ยจะไม่มีลูกที่แบบเดาถูกจะเล่นไปตามจังหวะ อันนี้จะเป็นความแตกต่างกันระหว่างดีโลกับลีฟก็เอาใจช่วยให้ลูกลีฟกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีเร็วๆนะครับดีแอนเจโล ลาเซลมี 28 คะแนน มี 5 แอสซิสต์แล้วก็บางคนเนี่ยก็มองว่า เฮ้ย บางทีมันขัดหูขัดตา แต่ภาพรวมสถิติเนี่ยดีโลนี่คือ field goal 60% 3 แต้ม 66%นะครับ แล้วก็ทอร์เรนซ์ สปินจับ dearonfox ไม่อยู่ได้ไป 7 คะแนนก็ตามสภาพนะครับ โชคดีหน่อยได้แคมลิสดิดมา แคมลิสดิด ตั้งแต่เกมยิงไม่ลงกับไมอามี่ฮีทนะ ตอนนี้ฟอร์มสม่ำเสมอที่สุด วันนี้มี 16 คะแนน มี 2 rebound มี 5 steal คุณดู 5 steal ของลิสดิดไว้ อันนี้คือเป็นคนที่สม่ำเสมอในด้านการเล่นเกมรับมากๆ แล้วก็ในมานั่งสำรองเนี่ยมองลึกลงไปคนที่ลงมาแล้วพอใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นลุยฮาชิมุระนะครับ ส่วนคนอื่นเนี่ยก็ยังสอบตกไม่ว่าจะเป็นแจ็คสันเฮ คือวันนี้ หลายครั้งนะแจ็คสันเฮลงมาโมเมนตัมเกมค่อนข้างจะระเบิด ผมก็จริงๆแจ็คสันเฮเป็นตัวที่ผมหวังนะ ผมโคตรชอบเลย ชอบแบบบุคลิก ชอบตัวตนชอบสิ่งที่เขาเป็นน่ะชอบวิธีการเล่นด้วย แต่ไม่รู้ทำไมว่ามันยังไม่ปังสักที อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเสียดาย แต่ก็ให้กำลังใจต่อไปคริสเตียนวูดเกมนี้ไม่มีอะไรเลยปลาร้ามาก มี 5 คะแนนแบบหายไปจากเกมนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกม back to back ของ Lakers แล้วกันตอนนี้ชนะ 6 แพ้ 6 ยืนอยู่ในอันดับที่ 8 ก็ไม่ได้เสียหายอะไร แล้วก็คิดว่า Lakers ก็เตรียมไปเน้นในเกม in season เป็นหลักแล้วกัน คิดในแง่บวกนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ทำไมผม แพ้แบบหมดสภาพนะ แต่ทำไมผมไม่รู้สึกเศร้ามาก เพราะผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ดูสดแล้วผมรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกติ แล้วเรื่องเดวิดเจ็บเนี่ยมันก็มีผลจริง ๆ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือมันแข่ง 2 เกมติดด้วย แล้วก็ผมก็ชื่นชม Sacramento Kings ว่าเขาแก้เกมได้ดีจริง ๆ อันนี้คือความรู้สึกของผม ผมเลยไม่ได้แบบมีความรู้สึก fail เพราะเหมือนที่เห็นด้วยตาเนื้อว่ามันน่าจะเป็นประมาณเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นไปประมาณนั้นจริงๆอ่ะก็ยอมรับได้สู้กันใหม่เกมหน้านะครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาวันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ